ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Boonchoo Channel พี่น้องครับ มื้อนี้ผู้ใดอยากจะได้งัวงามๆ เกรดสูงๆ ขึ้นมาอีกนะครับพี่น้อง บุญชูกะสิพามาเบิ่งเอางัวชุดใหม่จากคอกของพ่อสิทธิ์หรือพ่อสิทธิ์ฟาร์มเด้อครับเด้อ มื้อนี้เพิ่นมีงัวสาวมาฝากพี่น้องหลายโต งัวท้องก็มีคือเก่านะครับพี่น้อง พร้อมกับงัวแม่ลูกนะครับ นอกจากอยู่นี่แล้วก็อยู่หน้าคอกก็มีคือเก่าเด้อครับเด้อ ไผอยากได้อนาคตพ่อพันธุ์นะครับเนาะ เดี๋ยวจังสิไปเบิ่งกันอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ นี่จังหมู่นี่นะครับพี่น้องครับ มาใหม่ดึกๆ โอ้ ลูกบักงามครับ พิกัดอยู่ที่บ้านโนนแต้ ตำบลท่าสองคอน อำเภอเมือง จังหวัดสารคามนะครับ กะติดตัวเมืองเส้นออกมาทางโกสุมนี่แหละครับพี่น้องครับ เอา อยากได้ตัวใดเดี๋ยวบุญชูสิพาพี่พาน้องมาเลือกมาชมมาเบิ่งเอา อันนี้เป็นงัวชุดใหม่เด้อพี่น้องครับ ก่อนอื่นไปทักทายกับเจ้าของคอกครับ สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีที่ของอาจารย์บุญชูทั้ง Facebook และ YouTube นะครับผม สำหรับมื้อนี้เฮาคลิปสุดท้ายของปี 67 นะครับผมต้อนรับวันคริสต์มาสครับ
ครับ
ก็มีแต่งัวงามครับมื้อนี้ เอาเป็นแม่ลูกแม่ท้องก็มีครับ แล้วก็งัวอนาคตพ่อพันธุ์ครับผม
ครับ
สำหรับพิกัดฟาร์มเฮานะครับ อยู่ที่บ้านโนนแต้ครับ ตำบลท่าสองคอน อำเภอเมืองมหาสารคามครับ เบอร์โทรกับ 0924345192 ครับ เบอร์อีกเบอร์กับ 0878641623 ครับ เฟซบุ๊กพัดออนิววัวงามสารคามครับผม สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับผม
ครับ
เอาจังซี่นะครับอาจารย์ ผู้ใดติดต่อนี่ คันมีสติจังโทรมาเด้อ บ่แม่นเบิ่งในวงเหล้าแล้วก็โทรมาแล้วยามเช้าเฮาโทรคืนไปแล้วมาบ่ได้เว้าได้ปากเป็นซั่นครับผม
เออนะครับพี่น้อง
แม่นครับ
แล้วก็คุยกันกับลูกกับเมียมาก่อนเด้อมันจังสิบ่ผิดกันพี่น้อง
แม่นครับผม บ่แม่นเมาจังโทรมา บ่แม่นแนวครับผม
ครับผม ครับ โอเค
เอาอันดับนี่ครับ
เบอร์แรก
เบอร์แรกครับผม
เบอร์แรกของงัวสาวนี่เนาะเอาตัวไหนก่อนครับ
งัวสาวครับผม เอาตัวนี้ครับผม
เอาตัวนี้แหละครับพี่น้อง
แม่นครับผม
ตัวนี้หนาตันดีแดงดีเด้อครับ พี่น้องครับ หนาตันดีแดงดี งัวจักเดือนลูกพอได้แล้ว
ว่าประมาณ
เอาไล่ไทยเอาครับ
11 เดือนครับผม
เออ นี่นะครับ เอาไว้เลยครับ
ครับ
ย่างไล่ไทยมันอวยใส่แสงซื่อๆ เออ นี่ อ่ะ ตัวนี้งัวจักเดือนกับ 11
11 เดือนครับผม
11 เดือนลูกพอได้
ลูกไอ้ KF31 ครับ
ลูก KF31 นะครับ หนาตันดีดีนะครับพี่น้องครับ
เอาออกก่อน
สูงกับสิใส่เบียด 140 เลยพี่น้อง
แม่นครับผม
นี่เด้อ
ประมาณ 11
ตัวใหญ่หนาดีอยู่นะครับ เอาตัวนี้เปิดไว้ที่เท่าไหร่
เปิดไว้ 27,000 บาทครับผม
ตัวนี้ 27,000 เด้อครับพี่น้อง มีตำหนิหยังบ่ครับ
บ่มีครับผม
เออ นี่จับใส่แสงใส่สี เอาเบิ่งเอาความสมส่วนครับพี่น้อง มื้อนี้ถ่ายคลิปเป็นวันที่ 25 วันคริสต์มาสเด้อพี่น้องครับ เอาเบิ่งเอานะครับพี่น้องครับ นี่ตำหนิบ่มีนะครับ
ผม สามารถต่อรองได้ ส่งฟรีอีสานครับผม
ใส่ 140 เด้อครับพี่น้อง ครับผม ต่อรองได้สุดโต ส่งฟรีทั่วอีสาน อ่ะ แดงดีนะครับพี่น้องครับตัวนี้ ขอบหูดำบวดเอา หูสั้นหูยาวเบิ่งเอานะครับพี่น้อง นี่นะครับ เบิ้งเครื่องบดเดินลูกเดินเดินให้เบิ้งทายยางไปพร้อม เอาหางใหญ่ดีนะครับเด้อเดี๋ยวจะไปเบิ้งขางใส่ของน้องเขานิดนึงโอเค
เพิ่นมีป่านอยู่ข้อเลยครับ
ก็จะมีปานอยู่ข้อนิดนึงครับพี่น้องอ่ะนี่แหละ
ครับผม
นี่นะครับ27,000 ผู้ใดอยากได้แพ็คคู่กับตัวใดจับใส่กันเอาเด้อครับเด้อ
ครับผม จับได้ครับส่งได้คือเอาครับผม
แล้วก็เน้นนะครับเบิ้งคลิปแล้วให้มาเบิ้งตัวจริงนะครับพี่น้องขันบ่แน่ใจนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
ใส่ประมาณ140ผู้ใดอยากเบิ้งขวัญก็เบิ้งเอามุม สูงครับพี่น้องนั่นแหละ
ครับผม
อยู่ตรงหมองนางหลังปีๆพร้อม เล็บจิกๆนะครับเนาะหางบ่ดอกบ่แซมนะครับ นี่แหละ นี่นะครับเอาตัวที่2ครับบัดนี้ ตัวที่ 2 เอาตัวนี้เนาะเอายับหน้าไปอีกลูกนิดนึงลูกไป
เอาตัวนี้เลยครับผม
เดี๋ยวได้พี่น้องฮะโอ้ยงัวเสียงโอเคอ่ะตัวที่2กับงัวสาวคือกัน
ครับผม
ตัวนี้ลูกพ่อไหนครับนี่
ลูกซูเปอร์แซมครับผม
ลูกของซุปเปอร์แชมป์นะครับเนาะ
ครับผม
ลูกของซุปเปอร์แชมป์นะครับ
ประมาณ
อายุจักเดือนแล้ว
10 เดือนนะครับผม เดี๋ยว
ไล่ดากเอาก็ได้นะครับ
ครับผม
ลูกของซุปเปอร์แชมป์นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวได้พี่น้องหามุมไว้ให้พี่น้องเห็นกันนะครับ จัก11 เดือน
ครับผม
สูงเท่าไหร่ 140ตัวนี้น่าจะโลนธรรมชาตินะครับเด้อใส่140ทำกันกับตัวเมื่อกี้นั่นแหละครับสูง
ประมาณ140เหรอครับ ส่วนธรรมชาติครับตัวนี้ เอาเปิดไว้ 23,000 บาทครับตัวนี้
ตัวนี้ 23,000นะครับพี่น้องเด้อ
ครับผม
23,000นะครับพี่น้อง
แพ็คคู่ก็ได้คือเก่า
แพ็คคู่ก็ได้แพ็คคู่มีพิเศษเนาะ
พิเศษครับผมลดได้ครับผม
ตำนี้บ่น่าจะมีดอกพี่น้องครับ
ครับ
23,000นะครับ
โลนธรรมชาติครับผม
ตัวนี้ เป็นโลนธรรมชาตินะครับ
ครับ
นี่นะครับเล็บเบิ่งเอาพี่น้องผมอยากให้เห็นชัดเด้อครับเด้อจังให้เห็นมุมนี้นะครับเนาะ นี่ มุมนี้แล้วก็ดูหลายๆมุมใส่กัน นี่เบิ่งโคนหาง หน่อยใหญ่สักไหนเบิ่งเอาพี่น้องครับเทียบเอา
ครับผม
นะครับเอาทางขวาครับไป เบิ่งทางขวาของน้องเขา นี่เบิ่งสีนะครับเอานี่แหละ ด้านขวางัวสาว2ตัวแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งตัวที่3ครับเบอร์3 มาเนี่ยเอาตัวไหน
สามกับงัวสาวกันครับผม
ตัวนี้งัวสาวนี่ย่างหนาเด้อครับพี่น้อง
แมนครับผม หนาตึบเลยครับ
นี่ตัวนี้หนาย่างคักนะครับเนาะแดงดีคือกัน
ครับ
นะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ
ใหญ่กว่าเก่าครับผม
ใหญ่หนากว่าเก่านะครับเนาะเดี๋ยวมันจะอวยให้นิดนึง <coughs> นี่นะครับเอาหางใหญ่ๆเอาไม่ต้องแก้กันเลยครับ
ของขาครับผม
ดึงอวยใส่มาซื่อๆ
มา
ให้มันหลับแสงนิดนึง โอเคเอาใหญ่หนาลึก
ครับผม
ตัวนี้นี่ ลูกของพ่อใดงัวจักเดือน
ลูก KF31ครับประมาณ11 เดือนครับผม
11 เดือนสูงกับ 140 40บวกนะครับพี่น้องเอาแดงดีตัวนี้เท่าไหร่ครับ
140บวกอยู่ดอกครับ ตัวนี้ 35,000 บาทครับผม
ตัวนี้ 35,000 นะครับเด้อ
ครับผม
35,000นะครับเนาะ นี่ เบิ้งสวยๆเบิ้งมุมนี่เห็นความสมส่วนนะครับอยากเบิ้งนอกตั้งหลังตรงแสดงให้เบิ้งเอามุมนี่นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวสิพาไปเบิ้งทางหน้าเกรดสวยๆงามๆครับพี่น้องครับ30,000กว่านะครับเลือกเอานะครับ นี่เบิ้ง คอนะครับเบิ้งเล็บเอาเบิ้งใกล้ๆอยากเบิ้งขวนกับเบิ้งเอา
ครับผม
นี่ตัวใหญ่งามนะครับพี่น้องครับเอายกชุดงัวสาวเอานะครับพี่น้อง
หัวหางยังไงครับตัวนี้
พวกกี่บาทหัวหางใหญ่ๆนะครับ นี่เบิ้งด้านท้ายนมบ่ติงหางพวงยาวๆนะครับ เบิ้งให้เห็นหลายมุมเบิ้งท้ายย่างมันเบิ้งอีกข้างหนึงเดินไปลูกเดินไป เดินไป เออ ที่อวยเบิ่งข้างขวาให้เบิ่ง แล้วเบิ่งท้ายยางพร้อมนะครับ นี่ ขวากับบ่ปานบ่ด่างนะครับนี่
ครับผม
นี่ มุมนี่ อ่ะ สวยๆ งามๆ นี่แหละ คอกของพ่อสิทธิ์ฟาร์ม บ่มีผิดหวังครับพี่น้อง อ่ะ ตัวนี้เบิ่งหลายๆ มุมใส่กัน อ่ะ สามเบอร์ละ เป็นงัวสาว ตัวต่อไป
ยกแพ็คสามก็ได้เลยครับผม
ยกแพ็คสามก็ได้
แม่นครับผม
ตัวต่อไปจะเอาตัวไหนครับ
เอาเป็นงัวทอง เอาแม่ลูกก่อนครับ งัวทองค่อยบิดไถ่
อ่ะ เอาเป็นแม่ลูกเด้อครับพี่น้อง
แม่นครับผม
โอ้ แม่ลูกตัวไหนก่อน
เอาตัวนี้ก่อน ราคาเบาๆ ก่อนครับ
เอาคู่นี้ก่อนเนาะ
ครับผม
เออ เอาแม่อวยขวามานิดนึงก็ได้ครับ เดี๋ยว เออ เป็นลูกโตผู้นะครับเด้อพี่น้อง ลูกโตผู้นะครับ เป็นแม่เฒ่าโบด
ครับ
โอเค อ่ะ นี่แหละ เบิ่งเอานะครับเนาะ ลูกโตผู้ ลูกจักเดือนล่ะครับ
ลูกประมาณ 2 ถึง 3 เดือนแหละครับ
ลูก 2 ถึง 3 เดือน แดงดี บ่รู้ว่าลูกพ่อใด
ลูกบ่ชัดเจนครับ ตัวนี้
นี่นะครับเนาะ
อาจจะเป็นลูกหลอดแหละครับ
ลูกโตผู้ประมาณ 2 ถึง 3 เดือนบ่รู้ว่าลูกพ่อใดนะครับเนาะ
ครับผม
นี่นะครับ ตัวลูกเพิ่นนะ แดงงาม เป็นแม่เฒ่าโบดใส่ประมาณ 150
ครับ นะครับ งัวลูกแรกครับผม
เป็นงวดลูกแรก แม่ก็น่าจะท้องว่างเนาะ
ครับผม
เออ นี่แหละ แม่เพิ่นใหญ่ๆ นี่แหละพี่น้อง คู่นี้เท่าไหร่ครับ
27,000 ครับผม
คู่นี้ 27,000 20,000 กว่า หลักสองนะครับเนาะ เออ นี่นะครับ นี่หน้าตา เบิ่งเอา ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้อง ใส่ 150 นะครับ ตัวนี้
150 ครับผม
เออ เอา นี่เป็นโบดหางยาวๆ นะครับ นี่ด้านขวาของแม่เพิ่นนะครับ นี่เบิ่งเอา มุมนี้นะครับ เอา หูสั้นหูยาวพี่น้องเบิ่งเอานะครับ นี่ ใส่ใหญ่ๆ เอา 20,000 กว่าครับพี่น้องครับ
ครับผม
ต่อได้ส่งฟรีทั่วอีสานนะครับ
ส่งฟรีคือเก่าครับผม
ส่งฟรีให้เหมือนเดิม
บ่มีเก็บค่ารถครับผม
เออ นี่ เอา คู่นี้ มาเบิ่งเอานะครับเนาะ เอาแบบนี้ก็มาดูเอานะครับ ตัวต่อไปจะเอาตัวไหนครับ
เอาแม่ลูกแม่ครับผม
ต่อไปเป็นแม่ลูกตัวแม่เด้อครับเด้อ เดี๋ยวอยู่ทางหลังผมนี่แหละพี่น้อง
นี่เลยครับ
เดี๋ยวเบิ่งเอา อยู่หน้าคอกมีอีกเด้อครับพี่น้อง ใผอยากได้อนาคตพ่อพันธุ์ก็ได้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางหลังผมนี่เด้อครับเด้อ ลูกตัวนี้แดงๆ เด้อครับพี่น้อง
แดงซ้ำครับ
นี่นะครับ เดี๋ยวเด้อ ให้เพิ่นหน่อย เออ แม่นครับ นี่นะครับ อันนี้ไอ้ลูกแดงบักคักได้เหรอครับผม
เบิ่งแม่เพิ่นก่อนครับ
นี่แม่เพิ่นนะครับเนาะ เออ ลูกตัวแม่เด้อครับ คู่นี่ครบนี่
ครับผม
ลูกจักเดือนเหรอครับ
ลูกประมาณ 3 ถึง 4 เดือนครับ 4 เดือนนะครับ
ประมาณ 3 ถึง 4 เดือน ลูกพ่อใดครับนี่
แจ็คพอตครับผม
ลูกแจ็คพอตเด้อครับเด้อ
ครับผม
แจ็คพอต 3-4 เดือน แม่ทับไปครับ
แม่ท้องว่างครับ
เออ คู่นี้งามเด้อครับ ลูกนี่ย่างแจ่มเลยล่ะ คู่นี้เท่าไหร่ครับ
เอาพิเศษครับ 39,000 บาท
39,000 พิเศษนะครับ ได้ลูกตัวแม่แล้วก็แม่ใส่ 150 กว่าๆ พุ่นละ
สีซ้ำบักตาลสุกครับ
แม่ท้องว่างนะครับ สีบักตาลสุก
ครับ บดจัด
แม่บดนะครับเด้อ นี่นะครับ สีจริงๆ ของลูกเพิ่นบัดนี้ สิพาเบิ่งนะครับ แข้งขาข้อขาดำนะครับ เอาหางใหญ่หรือน้อยเบิ่งเอาครับผมนี่ เบิ่งทั้งแม่ทั้งลูกเทียบกันเอานะครับ ผู้ใดเห็นบ่ชัดซูมเอานะครับพี่น้อง อันนี้เบิ่งแผ่นหลัง เออ นี่แหละ งัว30,000กว่าได้แม่ลูกใหญ่ปานสร้างครับผม นี่เลือกเอานะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งเล็บ ชัดๆเลย
คอขาบดจัดเต็มครับ
เอาเพราะเอาดิพี่น้อง39,000ได้คมใหญ่เด้อครับเด้อ
คมใหญ่
ลูกตัวแม่งามพร้อม
ครับ
เอาสีนี่เบิ่งข้างเดียวแล้วเด้อพี่น้องทั้งแม่ทั้งลูกนั่นล่ะ นี่ เดินไปลูก นี่นะครับ เอานี่แหละนี่ผมไปอย่างมาทางนี้พี่น้องเพราะว่ามันอย่างนี้พี่น้องที่ว่าเห็นนะครับ ได้จับงกไว้เอาเนาะ อ่ะ นี่แหละครับเอาผู้ใดกลับมากรุงเทพกรุงไทยปีใหม่มาเบิ่งงัวมาหาเอานะครับ นี่ คอกของพ่อสิทธิ์นะครับ ตัวต่อไปคู่ต่อไปครับ
แม่ลูกครับที่เด็ดเลยอนาคต
แม่ลูกคู่ต่อไปเด็ดนะครับพี่น้อง นี่ คู่ต่อไป พี่น้องครับแม่ลูกที่เด็ดนะครับเด้อ นี่นะครับ อันนี้ตัวนี้เป็นลูกผู้ให้ลูกแดงแดงงามงามเด้อครับพี่น้อง
KF31 3 เดือนครับผม
KF31 3 เดือนแม่ยางอ่างแม่สูงเท่าไหร่นี่
แม่สูง140กว่าๆนะครับเกือบ45ครับ
ลูกไหนครับ
ว่าลูกสองครับตัวนี้ครับ
ลูกสองแม่ท้องหรือทับไป
แม่ท้องว่างครับผม
ท้องว่างเอาคู่นี้เท่าไหร่ครับบอกไงนี่
คู่นี้39,000 บาทครับผม
39,000แม่สูงเท่าไหร่
ร้อยเบียด145ครับผม
ใส่145เด้อครับพี่น้องเอาเบิ้งมุมนี่ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
อนาคตพอพันธุ์นะครับลูก
อนาคตพอพันธุ์สีดี
สีแดงดีครับ
แม่
ด่างนะครับ
นะครับลูกที่สองงามๆนะครับเนาะ นี่เพิ่งแม่ชัดๆ
มีห้อยด่างอยู่ท้องน้อยหนึ่งครับผม
ตัวไหนตัวลูกหรือตัวแม่
ตัวลูกครับผม
โอ้ใต้ขีดตะแลนิดเดียวนี่พี่น้อง
แต่ตัวแลนัด
เบิ่งมุมนี่ก่อนเล็บบ่มีปัญหาเด้อครับพี่น้อง
ครับผม
เล็บไม่มีปัญหาเป็นงัวโบด อ้างลึกนะครับเนาะนี่ก็ถือว่าแม่สดดีอยู่ครับพี่น้องครับ เดินลูกเดิน ไปเดี๋ยวสิไล่ยางนะครับเนาะเราให้เบิ่งทายยาง นี่นะครับเด้อ นี่นะครับ เดินไปเลยเดินไปเลยนี่เบิ่งถ่ายใช้กันเนาะตีสายไป ไปอีกลูกนี่นะครับเนาะ อ่ะ นี่นะครับ อ่ะ นี่นะครับเนาะ นี่เบิ่ง ด้านซ้ายของแม่ครับลูกคู่นี่นะครับ
สดดีครับแม่เพิ่น
นี่สดดีนะครับ
ผม ให้ลูกเก่งบักคักเลย
เบิ่งเอานะครับพี่น้อง นี่หน้าตาเพิ่น อ่ะ สวยๆได้ละแม่ลูกเด็ดนะครับพี่น้องคู่นี้ อ่ะต่อไปครับผม
ต่อไปเป็นหมวดงัวทองครับผม
ต่อไปเป็นโหมด
มีแม่ลูก
แม่ลูกเหลืออีกคู่หนึ่งนะพี่น้องครับบักใหญ่เลยแหละเดี๋ยวให้เพิ่นไล่ขึ้นนะครับเนาะ
ก่อนครับ
เป็นงัวหัวโล้น
หัวโล้น F1 ครับผม
แม่ F1
ครับ
ลูกขนาดก็ที่เป็น F2 พุ่นล่ะตามตาสายเลือดเพิ่นนะเดี๋ยวเบิ่ง
สร้างครับแม่เพิ่น
นี่นะครับเด้อ นี่นะครับโอเคอ่ะโอ้ลูกบักงามเลยพี่น้องเป็นโตผู้นะครับผู้ใดมักอนาคตพอพันธุ์นะครับเนาะ แม่นี่ผมตีตั้มให้ใส่155
50 บวกบวกครับ
นี่นะครับเนาะ นี่นะครับอ่ะเบิ่งเอาแม่ก่อน
เบิ่ง
แม่ก่อนเป็นงัวลูกแรกเนาะ
งัวลูกแรกครับผม
เดี๋ยวนะครับพี่น้องงัวน้อย
ครับสติงเล่ครับผม
สติงเล่จักเดือนละ
เดือนเศษครับผม
เดือนเศษนะครับเนาะเดี๋ยวได้พี่น้อง เอาคู่นี้เท่าไหร่ครับ
55,000 บาทครับคุณนี่
55,000นี่คืองัวใหญ่
แม่นครับ งัวใหญ่ครับ F1
เดี๋ยวสิพาเบิ้งลูกนะครับ ลูกเป็นโตผู้เด้อพี่น้อง
ครับผม
อนาคตพ่อพันธุ์ทรงดีแต่น้อยเด้อล่ะนี่เบิ่งเอาผู้ใดหาอยู่
งัวลูกแรกได้ครับ
ลูกสติงเล่เนาะ
ครับผม
เออแม่นี่เป็นลูกของพ่อใดบุเป็น F1
บ่ชัดเจนครับผมแต่ในใบมีครับผมเอกสาร
บ่รู้นะครับเนาะ แต่ในใบมีใบ F อยู่เด้อพี่น้องเบิ่งมุมนี่
ครับผม เอกสารครบครับ
ผู้ใดมักหัวโล้นใส่ใหญ่ ลูกตัวนี้บักงามเลยล่ะ
หนาดีครับลูกเพิ่น
เงาหางบักใหญ่เลยเด้อครับย่างหนาผมพี่น้องเบิ่งเอาเด้อลูกงามๆแบบนี้เกิดจากแม่แบบใดก็เบิ่งเอานะครับเนาะ นี่คันว่าสึงว่าตัวใหญ่ลูกมันก็จะออกมางามนะครับ นี่ F1 พร้อมใบเด้อครับแม่เพิ่น
ครับผม
เออนี่ เอาใส่ใหญ่เทียบกับผู้จุงเอาผู้จุงสูง170นะครับ
ครับผม
ตามนี้บ่มีอย่างนะครับเนาะ
ครับ
ใส่ใหญ่ นี่
ลูกหลังกำลังแตกครับ
เบื้องหลังกำลังแตกพี่น้อง
ครับผม
<coughs> เอาเบื้องมุมนี้อีกทีหนึ่งก่อนที่จะไปเบื้องตัวต่อไปนะครับ ดูมุมไกลๆเออเด็ดเลยแหละพี่น้องครับ นี่ข้อของประสิทธิ์บ่มีผิดหวังอ่ะ เดี๋ยวเบื้องตัวต่อไปครับผม
ต่อไปเป็นงัวทองครับผม
นี่แม่หูหูเด้อครับพี่น้อง
เอาตัวพุ่นเลยครับ
เออ นี่ นี่นะครับเอาตัวงัวทองตัวนี้ก่อนนะครับพี่น้องตัวนี้ตัวบักใหญ่คือกันนะครับเด้อ
ครับผม เอาราคาเบาๆครับตัวนี้
เอาเบาๆให้นะครับเนาะ
งัวใส่ไงแต่ราคาบ่ไงครับ
งัวใส่ใหญ่ แต่ราคาเบาๆนะครับเนาะ อ่ะผู้ใดหางัวทองอยู่
ครับผม
นะครับตัวนี้แดงเข้มนะครับแล้วก็โบดดีพร้อมเดี๋ยวให้เพื่อนเอาออกไปทางแดดให้จะได้เห็นชัดๆเนาะนี่แหละครับยุโฮมมันก็สิก้านทั้งสี่แหละพี่น้อง สีมันจะไม่ชัดนะครับเนาะเออ อ่ะนี่นะครับตัวใหญ่นะครับพี่น้อง ตัวใหญ่มากๆเลยโอเค อ่ะ
ยืนดีๆ
จับท่าดีๆลูกยืนดีๆ อ่ะโอเค
ครับผม
ตัวนี้ท้องจักเดือนท้องพอไดครับ
ท้องช็อกโกแลตครับ2 เดือน
ช็อกโกแลต2 เดือนเด้อพี่น้อง
ครับประกันท้องครับผม
สีแดงเข้มลูกที่ไหนครับ
ครับ ว่าลูก2 สิไปครับในท้องครับ
ลูก 2 สิไปหูสั่นเด้อครับพี่น้องจางงามสูง150ได้เนาะ
ครับผม หูสั่นครับ ได้ครับผม
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
เอา 29,000 บาทครับ
29,000พี่น้อง
ครับส่งให้ฟรีพร้อม
ผู้หางงัวเลี้ยงคือผู้หางสี่พี่น้องนี่
ครับผม
งัวท้องส่งให้ฟรีเด้อครับ29,000คือตัวบักใหญ่เลยเด้อพี่น้อง
ตัวบักไงครับผม
โบดเข้มบ่มีตำหนิอย่างนะครับเนาะ
ครับบ่มีตำหนิครับ
บ่มีตำหนิเบิ่งแข้งขาดำ
ทางยืนแข้งขา
นะครับ
เหยียดดีครับผม
นี่ นะครับเนาะ
ครับ
เราสิพาเบิ่งไอ้ นี่นะครับเราสิพาเบิ่งอีกข้างหนึ่งนะครับเนาะ เออเอาปล่อยไปเลยครับ ไปลูกไปหากินหญ้าไป นี่ เออตัวบักใหญ่เด้อครับพี่น้อง
ครับผมตัวใหญ่
นี่นะครับเนาะ ไปแต่เดี๋ยวต่อไปสิพาไปเบิ่ง หมูทางนี้เด้อครับพี่น้อง
เอาเป็นงวดทองด้วยกันครับผม
เป็นงัวทองคือกันนะครับ ทองหัวโล้นแม่นบ่
แม่นครับผม
ตัวนี้ทองหัวโล้นนะครับพี่น้องบัดนี้แม่คมนี่ใหญ่คักไปหาเงินหาเด้อพี่น้อง
หัวโล้นดูกหมูครับ
ต่อไปเป็นงัวทองหัวโล้น
ครับผม
ตัวนี้ท้องกับพ่อใดครับ
ท้องกับเล็ดกันครับผม
ท้องกับเล็ดกันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
เล็ดกันท้องจักเดือนล่ะครับ
ใกล้คลอดแล้วครับนมไข่แล้ว
ตัวนี้สิคลอดแล้ว
ครับผม
อ้าวบ่รู้ว่าจักเดือนแล้วพี่น้องสิคลอดแล้วนมมันไข่แล้ว
ครับ แม่นครับผม
งัวลูกแรกเนาะ
หัวลูกแรกครับ
งัวลูกแรกสูง 140เท่าไหร่นี่
หัว ทองสาว ประมาณ140 เศษนะครับแม่นครับผม
ใส่ 140 บวกๆเด้อพี่น้องครับ ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
39,000ครับ
ตัวนี้39,000เด้อครับพี่น้องท้องกับเลดกันนะครับเนาะเป็นงัวบดนะครับ
ครับผม ครับ
เบิ่งท้ายนี่เบิ่งเอามันจะเข้าคอกน้ำมูลด้วยพี่น้อง มูลไปแล้วทางพุทธนะครับเนาะ ยืนได้ดีลูก นี่
เอา 37,000ก็ได้ครับอาจารย์ตัวนี้
พี่น้อง เอา 37,000นะครับพี่น้อง
แม่นครับ เอา 37,000
เอาปล่อยมันยางไปเลยครับมันจะได้ธรรมชาติสวยๆปล่อยเลยปล่อยเลย
37,000 พ่อ เอานี่ฟังนี่
นี่นะครับฟังนี่นะครับ นี่ นะครับ เอาปล่อยไปเลยครับจะได้แบบธรรมชาติครับ นี่นะครับเด้อ เดี๋ยวได้พี่น้องมันยืนบ่งามปานใด นี่นะครับปล่อยแบบธรรมชาติเลยนะครับตัวนี้ 37,000นะครับพี่น้อง
37,000 บาท ใกล้คลอดแล้วครับ
37,000นะครับเด้อเดินลูกไก่คลอดแล้ว นะครับ
เพิ่นเป็นลูกของล็อกกี้นะครับ
ตัวนี้ลูกของล็อกกี้นะครับ
ครับผม
ลูกของล็อกกี้
ในทองเล็ดกัน
นี่นะครับเนาะ <coughs> ทางนี้ลูก เดี๋ยวเด้อ คุณชูไทยบ่ทางใดบุพี่น้องเอา อยู่ดีๆลูกจะได้ถ่ายเห็นชัดๆไป นี่นะครับนี่ถามมันยางคันคนบ่คุมมันก็สิประมาณนี้นะครับเด้อ สวยนะครับพี่น้อง นอกเหนือจากอยู่นี่เราก็สิมีอยู่หน้าคอกอีกนะครับพี่น้องเดี๋ยว
แม่นครับผม
Boonchoo จะพาไปเบิ่งอยู่หน้าคอกครับ พี่น้องครับกะสิพามาเบิ่งอยู่หน้าคอกนะครับเด้อกะสิมีอนาคตพ่อพันธุ์กับงัวทองให้อีกตัวนึงอยู่ข้างหลังพี่ละ ตัวนี้นี่จักเดือนครับ
KF68 ครับผมประมาณ10 ถึง 11 เดือนครับผม
10 11 เดือนลูก KF68 นะครับแต่ว่าตัวสูงใหญ่โครงสร้างดีพี่น้องตัวยาวๆนอกตั้งๆสูงนี่100เกือบ140พี่น้อง
ครับผม โครงสร้างดีครับ แม่นครับผม
137 38ได้เด้อครับพี่น้องครับหนังหนา เอาตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
29,000 บาทครับตัวนี้
29,000ผู้ใดอยากได้เบิ่งเอาพี่น้องครับไข่สองดำเด้อครับพี่น้องเด้อ
อนาคตพอพัน ครับผม หน้าผากกว้างดีครับผม
หน้าผากกว้างๆเดี๋ยวสิพาเบิ่งหน้าตรงนะครับเนาะนี่หน้าตรงหลังเปๆนะครับนี่ตัวยาวตัวแขนดีตัวเต็มดีพี่น้อง KF68 แค่11 เดือนนะครับเนาะ
ครับผม ตัวใหญ่ครับ
นี่ตัวใหญ่ๆหนาๆนี่แหละแข้งขาใหญ่ๆเอาเบิ่งเล็บไปน้ำนะครับเนาะเดี๋ยวสิพาเบิ่งทางถ่ายเด้อครับเด้อ
นอกตั้งนะครับผม
เบิ่งความสมส่วนมุมนี้อีกทีนึงนะครับเนาะดูชัดๆไปเลย นี่เป็นยังไงนะครับ นี่เบิ่งเงาหางใหญ่ๆ กำไทยเต็มๆนะครับพี่น้องนี่แหละ29,000เอา
29,000ครับผม
ฮะ
29,000ส่งฟรีคือเอาครับผม
29,000ส่งฟรีทั่วอีสานต่อได้อีก
ครับผม แม่นครับผม
ไข่สองนะครับพี่น้อง นี่ นะครับ29,000ผู้ใดซื้อก้อนจะได้เปรียบนะครับแต่ว่าถ้าผู้ใดซื้อต่อจากสายนี้จะได้30,000กว่า
ครับ
เอา เดินไปครับบัดนี้เดินซ้ายไป นะครับเนาะ นี่ อ่ะนี่เบิ่งด้านซ้ายบ่มีปานบ่มีด่างเลยครับพี่น้องครับอ่ะนี่แหละ
เชื่องเชื่องครับ
เชื่องอ่ะเอาเขาคอกนะครับอย่าเขาคอก นี่ไว้ไปเลย นี่ นี่นะครับเดี๋ยวต่อไปสิพาเบิ่งงัวท้องนะครับพี่น้องครับ งัวท้อง
เอานั่นเลยครับอาจารย์
อ่ะนี่ นี่นะครับพี่น้องครับ
ก็สิออกคอก
เพิ่งเอาออกมาจากคอกเมื่อกี้นะครับพี่น้อง ตัวนี้งัวดูกหมูท้อง
หมูครับผม
ตั้งใหญ่ๆนี่ อันนี้งัวท้องจักเดือนก็พอ
ท้อง 7 ถึง 8 เดือนแล้วครับผม
7 ถึง 8 เดือน
พริกแดงครับ
นะครับท้องพริกแดง สูงเท่าไหร่ครับ
เบียด140ครับ
เบียด140เด้อครับพี่น้องเด้อนอกตั้ง
ออกตั้ง
งัวลูกที่ใดนี่
เปิดไว้งัวลูกสองนะครับ
งัวลูกสองเปิดเท่าไหร่ครับ
39,000 บาท
39,000ผู้ใดมักงัวดูกหมูเด้อครับพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับเนาะงัวดูกหมูใหญ่ๆได้ละใส่ประมาณ140นะครับนี่ลูกที่สองผัวหางใหญ่ๆนะครับเนาะ
หมูครับผม
เออ
เลี้ยงบ่จ่อยเป็นครับ
หลังนี่ย่างเปเด้อครับพี่น้อง
ครับ ห้อยนี่เป็นห้อยบ่รู้ว่าตีตาหรือว่านั่นนะครับ
ห้อยตีเบอร์บอเนาะครับพี่น้องเอออ่ะนี่นะครับพี่น้องเอามันจะเข่าคอกพี่น้องครับ
แม่นครับผม งัวออกคอกไหมครับ
เพิ่งหาจุงออกคอกเมื่อกี้นี่
แม่นครับเอาเบิ่งก่อนครับ
นี่เบิ่งชัดๆก่อนนะครับเนาะ
ครับ
เบิ่งความสมส่วนอ้วนอ้างดีเด้อครับพี่น้องครับ
ออกว่ามันงัวผูครับ
เบิ่งเกิดเพิ่นๆว่างัวผูแล้วพี่น้องครับนอกก็ได้อันนี้เบิ่งเล็บนะครับเนาะเออนี่นอกตั้งนะครับเนาะ
เลี้ยงบ่เลี้ยงยังได้กับบ่จ่อยครับ
เอาไปเขาเอาเขาคอกนะครับ
ครับผม
อย่าเขาคอกพี่น้องอ่ะนี่
ครับ
ไปไปงัวหูๆนึงดอกพี่น้องครับ
แม่นครับผม
เออนี่ย้ำอีกนะครับเด้อเลือดลอยยังมีคือเก่านะครับพี่น้อง
ครับผม
ผู้ใดอยากได้ตัวสาวใหญ่ลูกวีสายV8นะครับพี่น้องเป็นงัวคั่วคือเก่านั่นแหละพี่น้อง
ครับผม
เออรอบนี้เพิ่นสิเปิดเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะถามให้เบิ่งนี่นี่เอาตัวผู้ตัวนี้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวตัวสาวตัวนี้สูง140
140ครับ
จักเดือนแล้วก็
18 เดือนครับผม
18 เดือนเท่าไหร่ครับตัวนี้
เอา79,000 บาทครับราคาขายเลยครับ
79มาเบิ่งตัวจริงเอาเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ฮันเน้นให้มาเบิ่งตัวจริงเอาบอกราคา
เอาราคาขายเลย79,000
ตัวใหญ่ราคาขายบัดนี้ตัวผู้ผู้ใดหาอยู่นี่
ครับ
เอาไปประกวดก็ได้เด้อพี่น้องตัวนี้
ครับผม
นี่เอาเข้าประกวดก็ได้นั่นจะเป็นประมาณ2 เดือนเนาะตัวนี้เนาะ
วันที่ 8 นี่ครบจะครบ 3 เดือนครับหลังปีใหม่
วันที่ 8 จะครบ 3 เดือนนะครับวันนี้แม่ลูกแม่ไส้150อันนี้เป็นแม่ลูกกันเหมือนเด้อครับตัวนั้นตัวพี่สาวนะครับคู่นี้เท่าไหร่ครับนี่
ครับผม แม่ลูก เอาซ้ำกันเลยครับผม
79,000เนี่ยนะ
แม่นครับเรียกเอาครับผม
แยกว่าครับลูกนี่ตัวผู้นี่
แยก บ่แยกหรอกครับผมมัน
บ่แยกไปน้ำกันนะพี่น้อง
ครับผม
เอาเลือดร้อย79,000 คู่นี่นะครับพี่น้อง
ครับ ราคาขายเลยครับผม
ลูกตัวผู้นี่งามงามอนาคตพ่อพันธุ์พี่น้อง
724/8ครับV8
อ่ะนี่
แต่ว่าตัวพี่สาวนี่48/8
เออนี่นะครับเนาะเออนี่เบื้องข้างด้านนี้พี่น้องเบื้องเดิมกล้องให้ไปให้นะครับเนาะ
เชื่องครับผม
นี่ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับจะ3 เดือนนี่นะครับอ่ะนี่แหละคลิปของคอกงัวพ่อสิทธิ์นะครับอยากยก3ตัวก็จับใส่กัน
แม่นครับผมอยากขายแล้ว
อยากขายแล้ว
ครับผม
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ